สวัสดีครับ วันนี้ตอนเที่ยงกว่าๆที่ บนภูทับเบิก โหดูครับจะแพนให้ดู ผมมองไม่เห็นข้างล่างเลยนะ ข้างล่างเป็นยังไงไม่รู้ คือมีแต่หมอกทั้งหมดดูหมอกกันแล้วกัน ดูนะครับ หมอกเต็มไปหมดเลย ก็คือ ทางขึ้นมายากมาก ถ้าขับรถไม่เก่งจริงๆขึ้นไม่ได้ นะผมบอกตรงถ้าขับไม่เก่งจริงๆขึ้นไม่ได้ขนาดผมขี่มอเตอร์ไซค์ก็ ถือว่าลำบากมากๆเลย เดี๋ยว มันค่อนข้างจะแฉะครับฝนตกด้วยน้ำไหลทางหลายอย่าง น่ากลัวนะสำหรับคนที่ไม่เคยเจอ แต่ ถ้าขึ้นมาถึงจุด ข้างบนแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก หมอกเหมือนกลางวันเลย หมอกทั้งกลางวันเลยนะ หรือเที่ยงกว่าๆโอ้เย็นมีไอละอองเต็มไปหมดเลย คนที่ขับรถมาบนนี้ได้ถือว่าขับรถเก่งมาก นะ เพราะตอนนี้ขาลงติดมากๆเลยนะครับติดถึงชั้นล่างเลย ดูครับดูเดี๋ยวแพนให้ดู โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้เราว่าจะนอนแถวนี้แหละเดี๋ยวหาที่นอนก่อน ขอบคุณมากครับ